โอเคฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยนะครับ ผมกับเกม FIFA Online 4 นะครับ ก็ผมเพิ่งเห็นนะฮะ อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับ CMC เสี่ยงโชคนะครับควันหลงตรุษจีนนะครับ ก็ลิงก์นี้นะครับ อย่างที่บอกนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะ ก็เป็นลิงก์กิจกรรมของทาง FIFA นะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ไม่อยากคลิกลิงก์มั่วนะครับ เข้ามาเอาลิงก์นะครับ ได้ที่เพจ EA Sport FIFA Online 4 Thailand นะครับ หรือว่าคลิกที่ใต้คลิปก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อความสะดวกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นที่อื่นนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ให้กดลิงก์นะ ยังไงก็ดูกันให้ดีๆนะครับ ไม่มีการขอรหัส 4 ตัวนะ ก็พอเข้ามาถึงนะครับ นี่คือหน้าตานะครับของกิจกรรมนะครับ เราก็กดล็อกอินกันเลยดีกว่าครับไปหลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะฮะตรงนี้จะมีสะสมครบกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับ คือสะสมครบ 35 ชิ้นนะครับ สามารถแลกของตรงนี้ได้นะครับ 95 ชิ้น 275 ชิ้น 550 ชิ้นนะครับ การ์ด 85 88 นะครับ แล้วก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้สามารถคลิกเปลี่ยนชุด CMC ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะยังไม่ลองคลิกเปลี่ยนนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีอันดับผู้เล่นนะครับ ตรงนี้นะฮะเสี่ยง CMC ฟรี 2 ครั้งต่อวันนะครับ 2/2 นะครับสามารถเสี่ยง CMC ได้ 0.00 ของวันถัดไปนะครับ หมายความว่าจะรีวันละครั้งนะครับ แล้วก็ CMC เนี่ยนะครับ 10 บวก 1 ครั้ง 10,000 FC นะครับ ก็คือ 10 ครั้งแถม 1 ครั้งนะครับ ถ้าคลิกรวดนะฮะ ก็เป็นการเติมเงินนะครับ อันนี้ก็รับอั่งเปาทุกการเขย่าสูงสุด 3 ชิ้นต่อครั้งนะครับ แล้วก็จะมีกติกานะครับ มีประวัตินะครับ กติกานะครับ ลองคลิกดูนะครับ กติกาก็ว่ากันว่านะครับ กิจกรรมสำหรับผู้เล่น FIFA Online 4 ทุกคนนะครับ เพียงคลิก CMC เพื่อรับรางวัลฟรีทุกวันนะครับ คลิกเสี่ยง CMC เพื่อสุ่มรางวัลนะครับ จากไอเทมนะครับ CMC ที่เป็นแสงสว่างจากชุดไอเทมนะครับ ก็เป็นแสงสว่างนะครับนี่นะ แล้วก็กดสุ่มไปมันก็จะต้องสุ่ม 4 อันนี้นะครับ แต่ถ้าเรากดเปลี่ยนใหม่มันก็จะมี 4 อันใหม่น่าจะประมาณนี้นะ แล้วก็ผู้เล่นสามารถคลิกเปลี่ยนชุดไอเทม CMC ทั้งหมด 4 ชิ้น ไม่จำกัดจำนวนครั้งจนกว่าจะพบชุดไอเทม CMC ที่พอใจนะครับก็กดรีเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ร่วมลุ้นแพ็คนะครับนักเตะ 19 TOTY นะครับทุกครั้งของการเสี่ยง CMC นะครับก็ข้อต่อไปนะครับก็ผู้เล่นนะครับได้รับอั่งเปาทุกครั้งนะครับของการเสี่ยง CMC นะครับลุ้นอั่งเปานะครับสูงสุด 3 ชิ้นนะครับต่อการเสี่ยง CMC 1 ครั้งนะครับรับสิทธิ์เสี่ยง CMC นะครับ2ครั้งนะครับสำหรับผู้เล่นเดิมนะครับรีเซ็ตทุกวันนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกันเสี่ยง CMC 1 ครั้งสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะจาก 15 กุมภาพันธ์นะคือว่าผู้เล่นที่สร้างผู้จัดการทีม ID ที่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 62 เป็นต้นนะครับจะได้นะฮะคนละ 1 ครั้งแต่ถ้าผู้เล่นเก่าจะได้คนละ 2 ครั้งต่อวันนะครับเสี่ยง CMC 1 ครั้งนะครับเพียง 1,000 นะฮะ 1,000 นะครับแต่ถ้าเสี่ยงทีละ 10 ครั้งนะครับจะแถม 1 ครั้งนะครับโอเคนะแล้วก็พิเศษนะครับสะสมนะฮะอั่งเปาครบ 35 ชิ้นรับเลยนะครับ85ลุ้น TOTY นะครับ19นะแล้วก็สะสม95 85 บวกลุ้น TOTY 1 ชิ้นนะครับแล้วก็ ถ้าสะสมครบ275 ชิ้นนะครับรับเลย 19 TOTY 1 ชิ้นอันนี้รับไปเลยนะครับแล้วก็สะสมสูงสุด 550 ชิ้นนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเปย์เยอะเปย์น้อยนะครับผู้เล่นนะฮะ15 อันดับนะครับสะสมสูงสุดตลอดกาลนะครับกิจกรรมนะครับรับรางวัลสุดพิเศษนะครับจากทีมงานนะหลังสิ้นสุดกิจกรรมนะครับสิ้นสุดกิจกรรมวันที่ 24 กุมภาพันธ์นี้นะครับประมาณ 10 วันนะครับ9 วันนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมัน 2/2 นะผมกดเสี่ยงนะครับ เนี่ยครับได้นะครับการ์ด78นะครับแล้วก็ได้อั่งเปาคุณได้รับอั่งเปา2ชิ้นนะครับ2ชิ้น นี่นะฮะอั่งเปาทั้งหมด22ชิ้นเนี่ยฮะอั่งเปาทั้งหมด2ชิ้นนี่นะครับก็สะสมกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะนะครับลองนะเปลี่ยนชุดไอเทมครับ มันคลิกเปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็การ์ดเงินนะฮะแล้วก็มี multi-class 91นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็กดสุ่มตรงนี้นะฮะผมอยากได้การ์ดนี้นะแต่ว่ามันไม่น่าจะได้นะครับไม่น่าจะได้ลองกดดูอาจจะได้การ์ดนี้ด้วยซ้ำนะครับไป โอ้โหสมพรปากครับได้ CMC มา2นะครับไม่ใช่ CMC ได้อั่งเปานะฮะเนี่ยฮะแบบไม่เติมนะครับผมก็มีอั่งเปาอยู่ทั้งหมด4ชิ้นนะครับตลอดกิจกรรมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมถ้าสมมติผมไม่เติมเนี่ยมันจะได้สักกี่ชิ้นนะครับแต่เอาเป็นว่านะครับคนที่จะเติมนะครับก็ 1,000 นะครับต่อครั้งนะฮะหรือว่านะครับ 10,000 นะครับต่อ 11 ครั้งนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับคนเปย์คนเติมยังไงก็ลองกันดูนะสำหรับลิงก์กิจกรรมอย่างที่บอกใต้คลิปนะครับแล้วก็กิจกรรมก็เล่นง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะแล้วกดเนี่ยฮะไปได้เรื่อยๆนะไปได้เรื่อยๆครับเนี่ยฮะไม่จำกัดนะฮะคุณอยากจะสุ่ม4ครั้งนะฮะแต่ถ้าสุ่มเจอแบบนี้นะฮะอันนี้ออกปล่อยแน่นอนนะครับถ้าเป็นลักษณะนี้นะฮะกดสัก10ครั้งนะอันนี้น่าจะออกสัก6ครั้งนะครับอันนี้น่าจะออกสัก3ครั้งนะครับอันนี้น่าจะออกสัก1ครั้งอันนี้น่าจะออกสัก 0.01 ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองไปกดกันดูนะครับเอาเป็นว่าสำหรับกิจกรรมนี้นะลิงก์แปะใต้คลิปครับแล้วก็ลองเล่นกันดูนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมลาเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะสำหรับกิจกรรมนะฮะก็ไปแล้วดีกว่าครับนะมาแจ้งกิจกรรมเฉยๆนะครับพอดีเพิ่งเห็นนะฮะก็ลุยกันได้เลยนะฮะไปเลยครับบ๊ายบายครับ